แล้วน้องสังเกตครับ ไอตัว Z1 ใส่แอปตัวนี้ครับก็คือ 1 ก็คือ 1 ส่วน F Z1 F Z1 โจทย์บอกมาก็คือ 3 ต่อมาครับคูณกับ F Z2 ก็คือ 2 คูณกับ F Z3 ครับก็คือ 1 เพราะฉะนั้นมันคือ1ส่วน3คูณ2คูณ1มันต้องได้2ส่วน3ครับ ซึ่งมันก็ไม่เท่ากับ 6 ที่โจทย์บอกมา จริงๆถ้ามันจะเท่ากับ 6 นะ F Z1 ต้องอยู่ข้างบน เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้ามันเขียน Z1 ข้างบนตั้งแต่แรกอะข้อนี้ถูก แต่มันดันเขียน1ส่วน Z1 ก็แสดงว่าขอไข่ผิดครับ นี่ขอไข่ผิด เห็นป่ะ เนี่ยถ้าเราไม่รู้แบบนี้นะ ไปเจอโจทย์นะ เราพลาดเลย คุณสมบัติค่า Z เนี่ยตอนนี้กำลังฮิต บางคนบอกพี่รู้ได้ไงก็นี่มันข้อสอบปีล่าสุดอะ ก่อนหน้า64เขาก็ฮิตในการให้เราใช้สูตรแอป คุณสมบัติกระจายแอปคูณกระจายแอปหาร เนี่ยระวังให้ดี เนี่ย เมื่อกี้ตั้งแต่ข้อกอไก่แล้วเห็นป่ะที่มันเป็น Z1 คูณ Z1 บาร์มันคือแอป Z1 กำลังสองเนี่ย ถ้าคนไม่รู้อะ ไปต่อไม่ได้เลยนะ ต่อมาครับน้องสุดท้ายคอควายครับโอ้โหแล้วดูคอควาย พี่อุ๋ยว่านะมันต้องมีเด็กที่แบบ กอทำได้ ขอก็พยายามทำจนได้ แต่พอมาเจอควาย นี่อะไรเนี่ยมันออกอะไร นี่มันอะไรเนี่ยคอควาย โอ้โหแล้วลองนึกว่าทำกอได้ทำขอได้แล้วทำคอควายไม่ได้นะ โหมันเจ็บปวดรวดร้าวระทมเลยนะฮะนอนสมนะฮะนั่งต้มมาม่าดีกว่ามันโหดจริงๆ แต่จะบอกน้องว่าถ้าน้องตัดสินใจทำแล้ว น้องต้องทำให้สุด ในเมื่อกอได้ขอได้แล้วอ่ะคอก็ต้องให้สุด อย่าเป็นคนทำอะไรครึ่งๆกลางๆน้อง ในชีวิตพี่อุ๋ยนะครับเจอคนหลายมารูปแบบเยอะ และพี่กล้ายืนยันเลยว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จนะฮะ เขาจะไม่ใช่คนที่ทำครึ่งกลางๆ คือเขาจะมีบุคลิกง่ายๆอยู่2อย่างคือทำกับไม่ทำ ถ้าไม่ทำก็คือไม่ทำ แต่ถ้าทำแล้วเลือกที่จะทำแล้วอ่ะ เขาจะต้องทำให้สุด จะไม่มีแบบทำแล้วหยุดทำแล้วพอไม่ต้องให้สุด อ่ะทุกคนดูคอควายครับให้ดู